ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็อยู่ใน EP นะคะของการแต่งตัวไปงานแต่งนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาทำผมทรงนี้ให้ดูนะคะ มีความแบบฟาร่านิดๆเกาหลีหน่อยๆนะคะ ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าง่ายมากๆ แล้วก็สามารถนะคะทำผมทรงนี้แบบ everyday look หรือว่าไปเดทไปอะไรได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วว่าผมทรงนี้ทำยังไงนะคะ กดติดตามไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคนง่ายๆเลยนะคะ แบบคลิปที่แล้วอาจจะแบบว่ามีความยากนิดนึง แต่คลิปนี้มีความง่ายแน่นอน แบ่งผมนะคะออกมาเป็น2ฝั่งแบบนี้เลย ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นแบบเครื่องหนีบผมแล้วก็ม้วนผมได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครม้วนผมไม่เป็นจริงๆฟ้าแนะนำเครื่องแบบนี้เลยนะคะ มันจะเป็นเครื่องม้วนผมอัตโนมัตินะคะ แต่วันนี้ก็คือขอละเลยตัวนี้ไปก่อนนะ ก็คืออยากได้แบบว่าผมยาวปล่อยผมแบบเกาหลีเกาหลีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนทำแบบว่ารวบตึงนะ ตัวนี้นะคะ ฟ้าอยากให้ทุกคนหนีบแบบนี้นะคะ ตั้งแต่โคนมาจนถึงตรงกลางแล้วค่อยม้วนนะคะ เพื่อให้ข้างบนผมของเรานะคะ มีความแบบว่าตรงนะ ลงมาแบบนี้ ม้วนไปหนึ่งรอบแบบเนี้ยทุกคนเห็นปะ เนี่ยม้วนไปแบบเนี้ยหนึ่งรอบแล้วเราก็ ค่อยๆเนี่ย ทำลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาออก แล้วเราก็ ม้วนขึ้นไปใหม่แบบเนี้ย ยากไหม แบบนี้ แล้วก็เอาออก แล้วก็ม้วนขึ้นไปใหม่แบบนี้ เห็นปะ มันก็จะมีความแบบ หยิกแบบดูมีอะไรที่ไม่ได้รอนปกตินะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบเนี้ยไปทั่วๆหัวเลยนะคะ หนีบผม โคนลงมาจนถึงกลางผมใช่ไหม แล้วก็ม้วนแบบนี้หนึ่งรอบ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลงมา แล้วก็เอาออก ม้วน เอาออก แล้วก็ม้วน แล้วพอเหลือปลายผมก็คือม้วนปกติเลย เนี่ยเห็นปะ มันจะเป็นลอนที่แบบสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ คือมันเป็นลอนแบบเกาหลีเกาหลีอะทุกคน คือบางคนอะก็อาจจะแบบใส่เกาะอกหรืออะไรอย่างเงี้ยไปงานแต่งเพื่อนถูกไหม เราก็ไม่อยากแบบรวบผม เพราะว่าแบบอยากจะปกปิดนิดนึง บางคนไม่มั่นใจต้นแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราก็ปล่อยผมไปได้ แต่ฟ้าบอกเลยนะว่ารวบผมอะปังกว่าจริงๆ แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็มีหลายปัจจัยหลายๆอย่าง ก็แล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละคนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าปกติฟ้าก็ชอบปล่อยผมไปเหมือนกัน แต่ว่าก็บางงานเราก็แบบรวบผมไปก็รู้สึกว่า รวบผมก็ปังดีนะแก แบบนี้นะคะ คือผมฟ้ามันไม่ได้หนามากเนอะฟ้าก็เลยไม่ได้แบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วก็ไม่อยากให้ลอนมันแน่นจนเกินไปนะคะ ฟ้าก็เลยเลือกที่จะ แบ่งครึ่งตรงกลางอย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแบบผมทรงนี้ก็คือเอาไปทำใน everyday look อะไรอย่างนี้ก็ได้เนอะเพราะว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ อยากให้แบบหลายๆคนทำเองได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วอ่ะ มันก็จะมีความแบบว่า ยากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยทุกคนเห็นปะ ผมมันก็จะมีความแบบอย่างนี้เลย แล้วทุกคนก็สางออกนะคะ เนี่ย มันก็จะแบบเกาหลีเกาใจลอนคล้ายๆ แล้วก็แต่ว่ายังดูแบบเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยปังมากแบบนี้นะคะ ดูข้างนี้กับข้างนี้ต่างกันมาก <laughs> โอเคทำอีกข้างนึงค่ะทุกคนง่ายๆเนอะม้วนออกแล้วก็ปล่อยแล้วก็ม้วนปล่อยแล้วก็ม้วนประมาณนั้น ทุกคนนี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สางผมนะคะ อย่างที่บอกให้มันดูคล้ายๆนิดนึง ส่วนคนที่ผมคลายง่ายนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะของ LESASHA ทุกคนไม่ได้สปอนนะคะ ใช้จริง ทำผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลย สวยงามนะคะ มีความแบบลอนๆแบบอินดิกาเด้นนะคะ แบบชุดเอยอะไรเอยคือจัดเต็มนะคะ ก็วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะมาทำผมทรงอะไรนะคะ กดไลค์กดติดตามไว้เลยค่ะ บ๊ายบาย